เสาวิทยุ nac นะครับครับเรามาดูเสาตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นเสา nca nac นะครับ nac เป็นเสาขนาดเล็กนะครับพกพาขนาดยาวเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ10เซนนะครับ อยู่ที่10เซนนะครับ10เซนลักษณะเสามันขนาดเล็กงอได้นะครับเป็นขั้ว BNC นะครับเป็น BNC เนี่ยขั้ว BNC ก็ลักษณะของตัวเสาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเวลาใส่ใส่กับวิยุตัวเล็กๆหมามากนะครับก็ส่งแรงอยู่พอสมควรนะครับเนี่ยส่งแรงอยู่พอสมควรเนี่ยตัวเล็กๆ่ะครับเล็กมากนะครับเหมามากนะครับ ลาใช้เนี่ยมาดูการส่งนะครับว่าเป็นไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่เนี่ยนะครับนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นะครับเนี่ยนี่นะครับนี่แรงนะครับนี่นี่แรงนะครับอ่านี่เห็นไหม เนี่ย yeah. แรงพวาสมควรนะครับโ okay. อเคเดี๋ยวมาดูวิธีใช้ครับว่าเป็นไงประสิทธิภาพเสาเป็นเป็นสิบหรือว่าเป็นฐานเกียนต่อยครับ1,2,1หนึใช่หมายเลขยีิบหนึงห่งประมาณหวิวอชีพมาด้วยนะของเราอยู่ในรถอีเมสเลยนคนเกยบคนที่2 หมดเบียวหมนต่อมาเขาไม่ได้เป็นทหารหรอกดีตรงเองแล้วก็เกณด์ กัจ,ะจะนาหัวน้ำจะอยู่ใต้ฝาางระดับกราบประพึกกาจนาผ่านพ้นไปแล้วจะเจอน้ำจริงๆก็คือข้าม